ใครที่มีความทุกข์หรือมีปัญหาว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พรหมไชยศรีจะอธิษฐานกับเทพให้ทุกๆคอมเมนต์ครับ เพื่ออยากให้เจริญรุ่งเรืองแล้วชีวิตดียิ่งขึ้นไปหลังจากนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เลือกสัญลักษณ์กองไพ่ กองที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะมาทำนายใน Pick a card หัวข้อที่ว่า สมเด็จพระแม่มหากาลี มหาเทวีแห่งจักรวาลเนี่ยอยากจะประทานพรหรืออยากจะให้พรด้านใด กับคุณ นะฮะแล้วก็ Pick a card หัวข้อนี้นะ ถือว่าเป็น Pick a card ที่ทุกคนได้เข้ามารับฟัง แต่ไม่ใช่เข้ามารับฟังด้วยเหตุ ที่อยากจะรับฟังแต่เป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญมากๆที่จะมาได้ฟัง คำทำนายนี้จากสิ่งที่หมอคนนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานและได้สัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานขององค์พระแม่มหากาลี นะฮะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะฮะ สิ่งที่ท่านอยากจะประทานพรให้นั่นก็คือการที่จะได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่ คำว่าชีวิตใหม่นั้นคือการที่จะเริ่มต้นได้ดีกว่าในอดีตในทุกๆด้าน ตั้งแต่ไพ่ ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามและใบสุดท้าย เพราะเหมือนท่านนั้นได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วว่าในอดีตชาติ แล้วก็ในชาติปัจจุบัน นะฮะมันมีชะตากรรมอยู่บางเรื่องนั่นคือความเหนื่อยยากลำบากและบททดสอบหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความลำบากหรือที่ผ่านมาเคยเจอบททดสอบที่ทำให้จิตใจลำบาก บางครั้งก็ผิดหวัง บางครั้งก็สมหวัง บางครั้งก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แต่บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ของเราทำให้ประสบกับผลกำไรที่ไม่ได้ตอบสนองตามที่เราคิดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านก็อยากประทานพรให้ดวงชะตาของคุณหลังจากนี้ จะมีอิทธิพลหรือบุญบารมีจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่ที่เป็นปัจจัยหลักไม่ว่าจะเป็นการงานการเป็นผู้นำของตัวเองความแข็งแกร่งในการเป็นผู้นำและสิ่งหนึ่งที่ท่านอยากจะให้พรในการปัดเป่าให้กับบุคคลทั้งหลายนั่นคือสภาพแวดล้อมสังคมที่คุณนั้นจะต้องเจอตั้งแต่บัดนี้และในอนาคตและรวมไปถึง ท่านอยากจะตัดชะตากรรมเกี่ยวกับการสร้างความดีที่ไปทำกับบุคคลที่มีชะตากรรมในการทำบุคคลเขาเรียกว่าการทำบุญกับบุคคลไม่ขึ้นเพราะคนกองที่หนึ่งนั้นก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์นี้มาหลายครั้งบางคนอาจจะเจอสิ่งซ้ำๆกันและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องความสมหวังเกี่ยวกับครอบครัวคำว่าครอบครัวนี้อาจจะเหมาะสมกับคนที่ทั้งโสดแล้วก็มีแฟนหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับคนโสดคำว่าครอบครัวต่อให้เราเนี่ย ไม่มีคู่บุญคู่บารมีหลังจากนี้ก็จะได้พบเกี่ยวกับคู่บุญคู่บารมีที่สามารถตั้งหลักตั้งหน้าที่ใช้ชีวิตร่วมกันผูกพันซึ่งกันและกันเพื่อให้ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองตั้งในอนาคตที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงการเงินแล้วก็โชคลาภทางการเงินและแม้กระทั่งการสร้างทรัพย์สินหรือสร้างการงานใดๆร่วมกันก็จะช่วยให้ดวงเนี่ยมีความโดดเด่นในด้านนี้มากที่สุดแล้วก็อีกด้านหนึ่งสำหรับคนกองที่หนึ่งนั้น บางคนก็อาจจะเจอเกี่ยวกับศัตรูหมู่มารเยอะแยะมากมายในการทำบุญกับคนไม่ขึ้น ทำให้ความดีที่เรามีจิตใจบริสุทธิ์ในการช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นทำให้เราเกิดความทุกข์หรือทำให้เราเกิดความผิดหวังในชีวิตมาบางทีซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นคือประสบการณ์แห่งชีวิตที่เรานั้นได้ผ่านมาแล้วแต่หลังจากนี้ท่านก็จะประทานพรให้เราเนี่ยหลุดพ้นแล้วก็มีพลังจิตซิกเซนส์ในการสแกนไม่ว่าจะเป็นใครชื่อใดนามสกุลใดอายุเท่าไหร่นั้นเข้ามาใกล้ชิดเราท่านก็จะให้เราหลุดพ้นจากคนที่จิตใจไม่บริสุทธิ์และให้เจอแต่บุคคลที่ดีและบริสุทธิ์หลังจากนี้นะครับ
ใครอยากตรวจดวงชะตารับคำทำนาย หรือการแก้กรรมกับพระยานพระแม่มหากาลี กับพรหมไชยศรีสามารถแอดไลน์มาได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ได้ตั้งจิตสมาธิและได้แรงดึงดูดจากพลังงานของไพ่กองที่สอง และได้ตัดสินใจเลือกสัญลักษณ์กองไพ่กองที่สอง เดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะมาทำนายใน Pick a card หัวข้อที่ว่าพระแม่มหากาลีหรือเสด็จแม่มหาเทวีจะประทานพรอะไรให้กับคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำหรับคนที่ได้มารับฟังคลิปนี้ขอให้ทุกคนนั้นได้จงคิดและตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ด้วยความนิยมเลยว่าไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญ ที่คุณได้มาเจอกับคลิปนี้เพราะหมอดูคนนี้หรือพรหมไชยศรีก็ได้สัมผัสแล้วได้ตั้งจิตก่อนที่จะทำ Pick a card ในหัวข้อนี้เพื่อในการสร้างบารมีและก็ช่วยเหลือทุกคนให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และก็ให้พบเจอในสิ่งที่เราต้องการตามการวางแผนและจิตวิทยาแม้กระทั่งความหวังของเราทุกๆคน สำหรับคนที่เลือกสัญลักษณ์กองไพ่กองที่2นะฮะที่ได้ตั้งจิตตั้งสมาธิหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วทั้งหมด4ใบ นั่นก็คือการประทานพรของพระแม่ที่จะอ่านไปตามความหมายและก็ญาณสัมผัสที่สามารถสัมผัสได้กับเทพอันดับแรกเลยคนกองที่2พรที่ พระแม่อยากจะให้ข้อแรกนั่นก็คือ1เขาเรียกว่าความ เข้มแข็ง และแข็งแกร่งในเรื่องของ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ไม่ใช่แค่การชีวิตใหม่อย่างเดียวเขาเรียกว่าการได้เป็นผู้นำให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองนั้นได้เป็นที่หนึ่งกับทุกๆปัจจัย แล้วก็ทุกๆสรรพสิ่งที่จะเข้ามาใกล้ชิดเราไม่ว่าจะเป็นเส้นทางชีวิตในปัจจุบันที่เรากำลังพบเจออยู่ และเส้นทางชีวิตที่เราจะได้เจอกับในอนาคตที่อาจจะเจอในเร็วๆนี้คนกองที่สอง ก็คือการที่จะได้เริ่มต้นใหม่จากพรของเสด็จองค์มหาเทวีไม่ว่าจะทำการงานอะไรคิดวางแผนอะไรขยันหมั่นเพียรในด้านใดตั้งใจที่จะทำในสิ่งใดคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ ที่มากกว่าความตั้งใจที่เรานั้นได้ภาคเพียรพยายาม และก็สำหรับเรื่องของการสะสมเงินการมีเงินเก็บเพื่อที่เงินเก็บจะดูแล ปกป้องเราให้อยู่รอดปลอดภัย ในสังคมแล้วก็การที่ ทุกๆคนกองที่สองได้มาดำรงชีวิตในกลียุคนี้เพื่อให้ผ่านพ้นจากความทุกข์ยากลำบากของดวงชะตาที่อาจจะขัดข้องของการขัด ในโชคลาภของการเงินเพราะว่าคนกองที่สองบางคนนั้นอาจจะประสบพบเจอกับการโดนเขาเรียกว่าการโดนคนที่เอาเปรียบมาเอาเปรียบกับคนกองที่สองพระแม่กาลีท่านก็อยากจะ ประทานพรให้หลุดพ้นจากพวกคนเหล่านั้นที่เราเอาเปรียบแล้วก็จะเป็นการประทานพรให้คนกองที่สองนั้น ได้เปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ดีขึ้นแล้วคนกองที่สองนั้นอาจจะมีพลังงานเกี่ยวกับซิกเซนส์หรือพลังจิตที่ดีขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและพลังจิตนี้จะมีจิตวิทยาที่ดีที่งดงามและก็เหมาะสมที่จะควบคู่กับคนกองที่สองที่จะเลือก ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นและการเลือกในครั้งนี้เป็นการเลือกเกี่ยวกับความแสงสว่างในเส้นทางของชีวิตที่จะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองทุกๆเรื่องไม่ว่าจะอายุเช่นใดจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดเล็กๆน้อยๆและสิ่งที่คุณไม่ได้คิดเล็กๆน้อยๆนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จจากพรของเสด็จแม่องค์มหาเทวีสำหรับคนโสดก็จะได้เจอคู่บุญคู่บารมีที่ถูกโฉลกและเพิ่มพูนความเจริญรุ่งเรืองสำหรับคนที่มีการขัดข้องในบริหารของการเงินหรือครอบครัวหรือภาระหน้าที่ตำแหน่งคุณจะได้เส้นทางที่ดีในมิช้านี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตและคุณนั้นจะได้มีความเป็นผู้นำและเป็นผู้นำที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าสิ่งที่คุณได้คิดมาในอดีตนะครับ
ใครอยากตรวจดวงชะตารับคำทำนายหรือการแก้กรรมกับพระยานพระแม่มหากาลีกับพรหมไชยศรีสามารถแอดไลน์มาได้นะครับ